อยากให้คุณผู้ชมได้มองมุมเรื่องของปรากฏการณ์ไอ้ไข่แบบ รอบๆด้านนะคะแบบมีทางสายกลางนะคะรวมถึง ทุกอย่างต้องมีความพอดีนะวันนี้มีสิ่งที่ทำให้ชาวพุทธต้องหันกลับมาคิดกันอีกครั้งหนึ่งพระพยอมกัลยาโนนะคะท่านออกมาดึงสติชาวพุทธบอกว่าอย่าหลงงมงายอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของไอ้ไข่ที่ลือกันปากต่อปากว่าให้โชคลาภเงินทองนะคะท่านก็บอกแล้วค่ะบอกว่าถ้าเชื่อได้แหละแต่ว่าอย่างหนึ่งก็คือต้องใช้เหตุผลแล้วก็ปัญญาตามหลักพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าด้วยนะคะคุณผู้ชมคะพระพยอมกัลยาโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วพูดถึงกระแสข่าวที่ชาวบ้านเนี่ยแห่กันไปกราบไหว้รูปปั้นไอ้ไข่ที่วัดเจดีย์นครศรีธรรมราชเพื่อขอโชคลาภจนท้ายที่สุดเนี่ยมีหลายวัดเลยค่ะที่ไม่ได้อยู่ในนครศรีธรรมราชเนี่ยถือโอกาสนำรูปปั้นไอ้ไข่มาไว้ที่วัดแล้วก็ประกาศเชิญชวนให้ชาวบ้านเนี่ยมากราบไหว้บูชาก็น่ามองในแง่เศรษฐกิจก็เป็นเรื่องที่ทำรายได้กับวัดต่างๆได้ดีนะคะคุณผู้ชมท่านบอกว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่เกินคาดค่ะไม่ว่าจะเป็นกระแสก่อนหน้านี้จตุคามรามเทพนะคะหรือว่ากระแสลูกเทพนะคะจนถึงจุดนี้เนี่ยท่านเรียกว่าเป็นกระแส fever กระแสดราม่าชนิดที่ว่าคาดกันไม่ถึงนะคะส่วนหนึ่งท่านบอกว่ามันมาจากการใช้สื่อด้วยนะคะและบุคคลสาธารณะต่างๆในสื่อที่ไปรับผลรับโชคลาภกลับมาเนี่ยก็เอาออกมา แสดงเอาออกมาชี้แจงนะคะหรือว่าเป็นที่เปิดเผยในที่สาธารณะเนี่ยนะคะ คนเขาก็มาเรียกว่าเหมือนปากต่อปากอะคุณสุทธิวัฒน์นะพอคนหนึ่งถูกก็เอาไปพูดต่อกันเรื่อยๆนะคะแต่ว่าคนที่ไปเนี่ยคนที่เสียค่าเครื่องบินค่าเสียเวลาแล้วบางคนน่ะคนที่เสียเนี่ย ไม่มาพูดนะส่วนใหญ่เราได้ยินข่าวก็คือคนที่ได้ทั้งนั้นเลยนะคะคนที่เสียเนี่ยมันมีเยอะแต่ไม่ได้พูดถึงเนี่ยอยากจะให้ประชาชน เรียกว่า เผื่อใจแล้วฟังด้วยนะคะไม่ใช่ว่าไปทางที่จะต้องชิงโชคหรือว่าเชื่อในเรื่องของไอ้ไข่เพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้นนะคะตอนนี้เนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่หลายคนพากันแสวงหาลาภลอยลมๆแล้งๆกันท่านบอกว่ามันเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเรามีปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจด้วยนะคะคนยากจนกันเยอะค่ะอะไรก็ตามที่มันบันดาลให้เราได้มาง่ายๆเนี่ยนี่คือนิสัยคนไทยนะ
ครับ
ทางเดินที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยไม่ค่อยมีใครจะเดินหรอกตามทางประเสริฐหรือว่าทางสายกลางเดี๋ยวไปฟังเสียงท่านหน่อยค่ะ
สงสารไอ้ไข่ด้วยมันตายไปนานแล้วก็ ควรจะให้วิญญาณมันอยู่สบายบ้าง นะ สงสารไอ้ไข่บ้าง แล้วไข่ก็ ควรจะ เตือนสติคนที่ไปขอลาภบ้างถ้าไข่ให้ง่ายนะ ไข่จะสอนคนไทยให้เป็นคนมักง่ายในขี้ขออ้อนวอนบนบานและสุดท้ายขออีกนิดเดียว อย่าบนบานด้วยประทัดเลยมันสิ่งแวดล้อมมลภาวะไม่ดีเอาไข่บ้างเอาผลไม้อะไรบ้างไปแก้บนคนจะได้กินอิ่ม นะไอ้ไข่ก็จะได้บุญ แต่ไอ้ไข่จุดประทัดฝุ่นฟุ้งลมนี่ไอ้ไข่เดี๋ยวอาจจะโดนด่าบ้างมั้งเพราะว่า คนที่ได้รับดินประสิว หมอกควัน แต่ป่วยไข้ขึ้นมาทำไงอ่ะ ไอ้ไข่นะ ไข่ต้องช่วยคนไทยให้มีเหตุผลให้ฉลาดถ้าพระพุทธเจ้า ฝากศาสนาไว้กับพวกเรา แต่พวกเราไม่ปกป้องคุ้มครองรักษาเลย ปล่อยให้ใครตะใครเหลวไหลไปไหนตะไหน อาตมาว่าตายแล้วโยมบาลต้องเขกหัวอาตมาแน่นอน แต่ที่พูดนี่ไม่ได้ว่าละลาบละล้วงไปเขกหัวพระวัดอื่นนะ แต่เขกอาตมาแน่นอนถ้าอาตมาไม่ปกป้อง ไม่คุ้มครองให้ความเชื่อของชาวพุทธอยู่ในเหตุในผล ใช้เหตุผลนะใช้ปัญญาไม่งั้น พุทธบริษัทผู้นั่งแวดล้อมผู้รู้ แล้วเป็นเราไม่ไข่อะ ยอมตัวเป็นสาวกไอ้ไข่อะ พระพุทธเจ้าเสด็จมาจะว่าไงที่ใช่วัดเราเปล่าเนี่ยหรือวัดไอ้ไข่
นะคือท่านก็พยายามเตือนสตินะคะว่าอย่าเยอะเกินไปคือให้มีสติในการเดินทางสายกลางด้วยนะคะแล้วก็คำสอนของหลักพุทธศาสนาเอาเข้าจริงนะสุดท้ายทำมาหากินถึงจะยั่งยืน <laughs> จริงๆนะถึงแม้ว่าตอนนี้เศรษฐกิจจะไม่ดีที่พึ่งทางใจมีได้แต่ว่ามันก็คงจะไม่ได้เป็นแบบหนึ่งกับระยะยาวนะคะแล้วก็อยากจะฝากให้พระแต่ละวัดเนี่ยนึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าด้วยที่ฝากพระพุทธศาสนาไว้กับพวกเรานะคะต้องช่วยกันปกป้องพระพุทธศาสนาใช้ความเชื่อของชาวพุทธให้อยู่กับเหตุผลใช้ความเชื่อแล้วก็ปัญญานะอย่าเอากระแสลาภสักการะพวกนี้มาที่วัดอีกเลยแล้วก็พูดถูกใจ